ร้อยสี่สิบ
เอาบวกต่อ
บวกร้อยสี่สิบ บวกกุ้งสองโลบวกห้าร้อยยี่สิบ พันสามสามห้า บวกปลาแดงร้อยหนึ่งใช่ไหม
ร้อยหนึ่ง
ปลาแดงร้อยหนึ่ง พันสองสามห้า
นี่นี่นะ
บวกสี่ร้อยเกินไม่คิดขายแม่งอย่างเดียว พันหกร้อยสามห้าเอางี้
เอาเข้ามาไหม
อันเนี้ยพี่คุ้มนะพี่ซื้อส่วนลงไม่ได้อย่างอีแจ๋วนะบอกก่อน ก็หนูให้แบบสบายสบาย คิดมากปวดหัวโอ้ยพี่ใหญ่น้องนะ พี่ให้มามาช่วยวัน
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
มันนัก พันสามโลหกร้อยสามสิบห้าทั้งหมดอันนี้นะอันนี้ ที่เพิร์ดแล้วนะ พันหกร้อยสามห้า เอาเธอเอาเท่าไหร่ คิดว่าแต่ปลาหมึกมันอยู่ที่ไหนได้ปลาหมึกมันเบิด เอาอันนี้ เออเดี๋ยวก่อน ไม่ได้ดูดูลูกค้าอย่างเดียว ค้างเลยอีกทีก็หมึกหมดจ้า
เอาหอยมาสามขีด
เดี๋ยวจ้าวันนี้ ไอ้นางเธอจ้าเองได้ป่ะ
เอาหอยมาร้อยแล้วกัน
ร้อยร้อยน้อง เดี๋ยวนะหนูดูอีกทีหนึ่งก่อนนะ
พันหกสามห้า
พันหกสามห้า
ตอนมาสี่ร้อยเดี๋ยวมาให้สามห้า
มีอะไรบ้างไม่รู้ทุกอย่าง
เดี๋ยวมาให้สามห้า
ให้พี่สี่ร้อยก่อนนะ
ครับ โอ้เสียดายปลาหมึก
ก็พี่ไม่ไม่ไม่เปิดเปิดไว้
ลืมลืมนึกกันอีก
ถ้าพี่เปิดเปิดไว้หนูมีเก็บให้ เพราะหมึกหมึกสดซื้อยากนะ ไปมหาชัยไม่ได้อย่างราคานี้นะไปมหาชัยน่ะไม่ได้
มันสด
นี่ไปไหน
หมึกหมึกสดของป้าโลเท่าไหร่นะคะ
ขายสองหกเอง
โอ้สดมากๆแล้ว
แต่หมึกดึงออกแล้วนะหมึกดำดึงออกหมดแล้วนะ
เออ แล้วตัวใหญ่ด้วยสดด้วย
แต่ว่า วันพรุ่งนี้ต้อง ต้องดูเองแหละ
เดี๋ยววันหลังค่อยโทรมาสั่งไว้ค่ะ
เออถ้าโทรสั่งอะโอเค
ค่ะ
ถ้าไม่สั่งก็มาก็เมิดนะ
ค่ะ
เพราะว่าของมันทำไม่เยอะลูกค้าถามโลเท่าไหร่ทับทิมตัวละหกสิบ ปลานิลสี่ปลาแดงห้าปลารสด้วยแค่นั้นแหละ เออเรียกเอาเอากี่ตัว
ขายดีมากๆสดและถูก
ขายแม่งถูกไปเลยเอาเท่าไหร่วะ
เข้ามาตรงศรีนครินทร์ยี่สิบแปด เป็นตอกเล็กๆนะคะ ถนนศรีนครินทร์ ศรีนครินทร์ยี่สิบแปด ตัดเข้ามาก็จะเจอ ร้านป้าอยู่ตรงนี้เลย
เตียงจะตี
อยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ
ถ้ามันเตียงไม่ได้
ของถูกและดีป้อมซื้อประจำค่ะถูกและสดมากๆ
อ่าเดี๋ยวก่อนเอาให้ครับ
ขายดิบขายดีมีลูกค้าประจำเพียบ
อ่ามันก็หลงหลงลืม คนขายของก็บ้าบอๆอยู่ เออน่ะ
ไม่ทานเดี๋ยวจะไม่ทาน
มือมือฟันมีดไอ้มีดฟันมือ นี่เท่าไหร่นะสอง สองสี่สองร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้ป๋าก่อนป๋ากี่ตัว
เอาหัวหัว
อันนี้นะ มันก็ยังไม่ถ่าย
ต้มยำอร่อย
เออถ้าไม่สดไม่ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ของป๋า อันนี้โลโลเป็ดนะโลเป็ด โลเป็ดเราคิดไม่ออกเดี๋ยว วันหนูขายร้อยยี่สิบ
ค่ะ
หนูขายโลร้อยห้าสิบบาทหัวป๋าน่ะ หนึ่งจุดแปดคูณ ร้อยห้าสิบ พี่ไอ้ สองร้อยเจ็ดสิบพี่ไอ้ อันนี้ห้าสิบอันนู้นห้าสิบอันนู้นสี่สิบพอ ขายแพงหลายนานรถ อันนี้สี่ร้อยนี่ สิบโลสี่นี่นี่ตัวละเจ็ดโล เนี่ยมันหนา
เอาร้อยหนึ่ง เราไปทอด
เดี๋ยว ไม่รู้เลย
ร้านป้าจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดศรีเอี่ยมนะคะถ้าเรามาจากทางศรีนครินทร์บางนานะคะเราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปอ่อนนุชนะคะร้านป้าจะอยู่ตรงหัวมุมพอดีเลย
อย่างนี้แหละ
มือจะให้นับนิ้วไป
เดี๋ยวต้องโอนฉันให้ไปแล้วนะร้อยไหนแล้วเดี๋ยวหนูจะให้มา เรียบร้อย ขอบคุณมากค่ะเจ๊
เอาเร็วๆแต่ได้ตาหนูแล้วไปแล้ว
ตาหนูเลย
มาไม่มาเยืนเป็นแม่นาง
เอ่อ ปลากระพงตัวละร้อยสี่สิบนะคะปลาทับทิมตัวละห้าสิบบาท แล้วก็ ปูม้าสดมากนะคะโลนึงสองร้อยห้าสิบบาทค่ะป้อมซื้อไปยำกินเนื้อหวานสดอร่อยดีค่ะ
เนื้อเหนียว
ถ้าใครผ่านมาแถวอ่อนนุชนะคะตรงสี่แยกอ่อนนุชเลยค่ะแวะมาร้านป้าแจ๋ว ค่ะ ป้าน่ารักค่ะ
อันนี้ของใครเนี่ย ของใคร
ร้อยสามครับมันแพงครับ
จะได้ตาแล้วกลับบ้าน
ร้อยสามสิบกับปลาแดง ปลาแดงห้าสิบร้อยแปดสิบแค่นั้นแหละช่วยเหลือหน่อยอู้ ตังเขียว
ร้อยแปด
ปลาใหญ่ก็ไม่ได้แล่เลยน่ะ
ปลาเก๋า
ปลาตัวละเจ็ดโลพันมือตัวเองน่ะ
อ้าวทำไมฟันมือตัวเอง
ช่างเลยค่ะรออยู่เนี่ยเมื่อไหร่
ร้อยแปดสิบ
ปลาเก๋านี่โลเท่าไหร่คะลุง
ยกตัวโลสองร้อยห้าสิบแปดร้อย
ยกตัวโลละโลละสองร้อยห้าสิบ
อ๋อโลละสองร้อยห้าสิบแต่ต้องยกตัว
จะถูกหน่อยถ้าแรกก็สี่ร้อยบาทปกติ
อ๋อค่ะถ้าแล่เนื้อ ถ้าแล่เนื้อโลละสี่ร้อยค่ะ
ยกไหวคนหลายคนก็พอเอา
ลุงขายถึงกี่โมงคะ
สามโมงครึ่งเปิดเก็บ
แล้วขายตั้งแต่กี่โมง
มาถึงตีตอนต้นมันมาสายครับ ถึงเนี่ยจะหกโมงแล้วตีห้ากว่า
อ๋อ
แล้วเปิดเคอร์ฟิวเลยตอนนี้มันเปิดตีสี่
ค่ะ
ซื้อของก็สายมาตีห้ากว่า
อ๋อ ตีห้า
ฟังนะครับ
ตีห้าก็มาซื้อได้ตีห้ากว่ากว่า
กว่ามา
อ๋อ
ไม่ต้องควักเลยนะเอาเอาเกล็ดออกพอไม่ต้องควัก
ร้านนี้รับประกันความสด
ทุกอย่างคนนี้ไม่ได้สั่งบังคับให้เลยไม่ได้
เก็บพอเดี๋ยวไปคว้าให้อีก
อันนี้คือปลาแดงใช่ไหมคะลุง
อันนี้โลเจ็ด
ปลาแดงครับนั่นปลาแดง
โลเท่าไหร่คะปลาแดง
ก็ก็นั่นน่ะสิ
ถุงละห้าสิบบาท
ถุงห้าสิบบาทครับ
สี่ตัว
ลูกถุงสี่ตัว
อ๋อสี่ตัวห้าสิบบาท
จะมีไหมเนี่ย
อ๋อร้านนี้ขายของถูกและก็ของดี
แล้ว ของสดใหม่ตลอด
ของสดใหม่ตลอด
เช้า จะมีไหมปลาหมึกอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่เจ๋วดูก่อนถ้ามันสดตาใสเนี่ยพี่เจ๋ว
มาสายบอก
โอ้ดูปลาดุก
ดึง แต่ถ้าไม่สดพี่ไม่ดึง
ทำอะไรกินนะครับ
เขาบอกว่าเอาไปเขาเกลือหนูไม่เคย
นะ
อ๋อแล้วทอดใช่ไหม
กิน
เขาเกลียด
หนูไม่กิน ตาน้ำเขียวหนูไม่กิน
เดี๋ยวจิ้มก่อน
ไปละกินอยาก
เออขายเราไม่ช่วยกูอีกสองร้อยหกสิบคูณหนึ่งจุดเจ็ดนะพี่เล็กนะสี่ร้อยสี่สิบ
เวลาเรารอตั้งนานตั้งนานไม่ยอมกิน
อันนี้ตัวละห้าสิบ เอาก็ไม่มีใครช่วยเหลือนี่ของเธอเนี่ยที่เอาไซส์นี้ให้นะ
ได้ได้
เนี่ยสองหกชอบของใหญ่
เจ้าของใหญ่สองหกเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วไซส์ที่อยู่บนนี้เนี่ยเท่าไหร่คะ
อันนั้นสองสี่อันนี้เนี่ยฉันเอาอันนี้แหละให้เนี่ย
สองสี่ ค่ะ
ดูเนี่ย
อ๋อสองหก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแนน
ตรงนี้สองหกตรงนี้สองสี่
เนี่ยมันแนนแนน
เอออันเนี้ยมันแนน
แถวสี่สี่ศูนย์โอเค
อันนี้สี่ร้อยอันนี้โลตะเลิดเนี่ย
เนี่ย
แล้วไซส์นี้เท่าไหร่คะ
มันใหญ่เกิน อันนี้สองสี่อัน
สองสี่สองศูนย์
อ๋อ
นี้สองหก
อันนี้ตัวละห้า
อ๋อนี่สอง
แม่ครับไอ้นี่
สิบ
อ๋อ
แล้วหนูเพิ่งจะซื้อเนี่ย
อันนี้หอยจืดเนี่ยยังไม่ได้จ้าบ
อ๋อ
แล้วบอก
เลย
สองสองโล
สองถุงป่ะ
สองถุงสองถุง
<laughs> ขายดีจนงงเลยป่ะ
ไม่ใช่ป้าชิ้นแรกถุงโปปอกคว่ำ
ป้าแจ๋วไปลง
อ๋อ
ยูทูบไหมเนี่ย
ไม่บอกอันนี้บอกเขาสอง
ลง
<laughs>
สี่อันนี้บอกเขาสอง
เออ
เขาก็เมื่อกี้แจบอกเขาเนี่ยสองสี่เราบอกไม่ใช่สองหกอันนี้สองสี่
อ่า
พี่คิดอีกแล้วเหรอ
เออผิดถามกันดิ
ป้าแจ๋วเอามาเอามาใส่กระมัง
ถามเนี่ยมีหลักฐานด้วยเนี่ย
มีหลัก
ไว้ก่อน
ตายแล้ว
ฐานด้วย
มีหลักฐานใน
แล้ว
มี
การ
ปูละจ้ะป้า
มีกระมังมาไม่ต้องใส่ถุงเอากระมัง
ป้าขาปูละคะ
ปูสองร้อยห้าสิบ
เนี่ยปูสด
เขาบอกว่าไม่ต้องใส่ถุงเอากะละเอาใส่มีเขามีกะละมัง
มันมันจะโยดมันจะโยด
เนื้อหวานหวานวันนั้นซื้อไป
เอากะละมัง
วัน
หนูเอาไปยำ
อ่ะ
วันนี้มีกระมังมา
กะละมังเขาไม่แตก
แกสด
เดี๋ยวเอาปลาหมึก
ของเขาสดอร่อย แล้วเอาหอยให้ไหมคะหอย
กะละมังเขาไม่แตกนะพี่แจ๋ว
หอยยังไม่ได้จ้าบเลยหอย
เอาสองถุงจ้ะ
อ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
จะไม่ตัง
เอา
<laughs>
ไม่เอาจะหนีเลยเนี่ยเนิ่นนานแล้วหนู
พี่เล็ก
เดี๋ยวถ้าเกิดมีปลาหมึกเนี่ยพรุ่งนี้นะเอาไว้ให้หนูด้วยนะ
เออเออ
เลือกยังไงอ่ะ
ร้านป้าแจ๋วร้านป้าแจ๋ว
พี่รอหัวก่อนหัวออกมาเท่าไหร่
อยู่ตรงข้ามกับตลาดอ่าศรีเอี่ยมค่ะ
นะ
ดีหลังเอา
ตลาดศรีเอี่ยมเนาะฝั่งนู้น
พอดีนะ
เออดีหลังปูด้วยดีหลัง
เป็นร้านเล็กๆแต่ของของป้าถูกค่ะของป้าถูกแล้วก็สด
ได้ แล้วมันจะดังไงอ่ะ
เนาะ
ดังแป๊กแป๊กอันไหนดังแป๊กก็เอาเออดังแป๊กอย่าดังโปนะ
อ๋อ
ต้องมาตั้งแต่สักตีห้า
แป๊ก
ไปแล้ว
ครึ่งเนาะแล้วก็ประมาณสามโมงก็หมดแล้วค่ะ
โอ้ยเฮียเอ้ยเริ่มต้นเฮีย
อ๋อยังจะแล่เนื้ออยู่อีกนี่
เฮียกูมา
นี่ กี่โลเนี่ย
ฮะ
อันนี้กี่โลเนี่ย
ตัวละหกโลตัวละเจ็ดโลฟันมือเจ้าของมาแล้ว
ตัวนั้นสิบโลเหรอ
<laughs> เจ็ดโลฟันมือ
ตัวเนี้ยเจ็ดโล
เจ็ดโล
ฟันมือเจ้าของ
ตัวนี้หกห้ากว่า
พี่ตูนต้องกินยาไอ้นี่เนี่ยยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบ
ทานแล้วสิ มันจะต้องเจอของเนื้อมันก็
ปลาเก๋ามันแข็งไงพี่แจ๋วพี่แจ๋วลงมาฟันเองเนี่ยมา
โอ้พี่เล็กหนูลอกแล้ว
พี่แจ๋วฟันหลุดไปเลย
กระดูก
เมื่อวานหนูก็ออกมา
นิ้วอ่ะ
กระดูกแข็ง
ลั่นมีดไปแล้ว
กุ้งตัวเล็กเนี้ยพักเนี้ย ทีละ
ของใหญ่มันราคาแรง
ทีละสิบฟัน
กินมันใหญ่เกินกินไม่ทันเพราะที่บ้านหนูยังมีอีกสองกล่องเลย
ทีละสีฟัน ขายแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอามาดูใหม่พี่แจ๋ว
ไม่ไม่ไม่ถ้าซื้อแพงหลายจะแค่นี้ก็แย่แล้วเนี่ย
นี่โลอะไรสองยี่เหรอ
สองร้อยหกสิบสองร้อยสี่สิบสองร้อยนู้น
เดี๋ยวหนูไปกินของหนูก่อน มันมีเนื้อปลากระพงทะเลกล่อง
ตอนแรกเราจ่อโลมา
พอป่ะ หกตัว
อ่านี่ร้อยหนึ่งนะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
เอาแค่นี้เหรอ
พอแล้ว กระพงนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบอันนี้ตัวละห้าสิบ
อันนี้ตัวละห้าสิบนี่ปลาอะไรคะป้า
ปลากระพงหางปาน
อ๋อ ตัวละห้าสิบ
เออ
ตัวละร้อยสี่สิบ
เอาไหมไปครับเอาโหลดไปกินนะ
ไม่ไม่สูง ปลาโรสร้อยหนึ่งครึ่งโลปลาแดงห้าสิบปลานิลสี่สิบ
ปลา ปลาแดงนี่ถุงละห้าสิบเอาไป
ห้าสิบ
เอาไปสองถุงป้าเอาไปทำสับนก
เรียกเอาเรียกเอา
ให้ลุงทำให้
ขายทุกอย่าง
ได้ลงลองให้
เขาลุงทำอยู่เมื่อกี้
ตามใจ ตามใจ
เนี่ยสองถุงร้อยบาท มีแปดตัว
อันนี้เอาอีกตัวหนึ่งได้ไหมโลเครื่อง
ได้ได้ได้
เกินก็สร้างหัวมัน
ไข่แดงทำอะไรกินอร่อย
กำลังมือไม่ดีเหวี่ยงมีดปลายมีดเออลงแม่งขาดมือไม่ขาดหัวปลาขาด นี่เธอช่วยเหลือพี่ด้วยก็ได้หรอ อ๋อสองหกของเจ็ดสองหกมาไม่ได้เออไม่ได้ปอกเปียกทำไม่ทันเนี่ย
มาพอหนูมาแล้วคนเต็มแล้วทำไม่ทันละ
อันลองพี่เล็กกับพริกตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคิดแล้วอ้าว เพราะว่าขับคุณแม่ขับรถไฟมันจะโรคกันตลอดเลยไม่รู้เป็นโรคอะไร
วันนั้นก็ลืม ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
หนูไปลง YouTube ค่ะ ไปตามดูได้
เออ
ดูหรือเปล่า YouTube
ยูทูบไม่รู้
ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร ไปช่วยโปรโมทค่ะขายดีอยู่แล้ว
จ้าขอบคุณ
ขายดีกว่าเดิม
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ